ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีก็ขอแสดงความดีใจกับชาวราศีเมถุนด้วยที่ท่านได้ ผ่านพ้นจากเดือนที่แล้วกันมานั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่แสดงให้เราได้เห็นถึงความลำบากยากแสนแสนสาหัสบางคนนั้นช่วงนั้นก็ถือว่า ใช้ชีวิตที่เรียกว่าล้มลุกคลุกคลาน กันมาตลอดบางครั้งก็แทบจะทำตัวไม่รอดบางทีบางครั้งนั้นก็แทบหมุนซ้ายหมุนขวาไม่รู้จะไปทางไหนดีในช่วงก่อนนั้นถือว่าลำบากมากๆชาวราศีเมถุนในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็จะไม่เป็นผลดีเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่แล้ว ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับในช่วงก่อนนั้นก็รู้สึกว่าในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าดวงชะตาความรักโชคลาภก็ตกอยู่ในความลำบากเสียจริงๆในช่วงก่อนนั้นแต่ช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าจะมีโอกาสที่ดีชาวราศีเมถุนนั้น จะมีดวงชะตาที่เรียกว่าอยู่ในโภคทรัพย์ หรือความมั่งคั่งร่ำรวยบางท่านนั้นเคยตกทุกข์ยากได้ยาก ก็จะกลับมาฟื้นลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ด้วยบุญบารมีที่ท่านเคยทำไว้ การดำรงชีวิตก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นคนขยันท่านยิ่งทำงานท่านยิ่งทำโน่นทำนี่หรือว่าท่านไม่มีการท้อถอยในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานหนักหรืองานเบาในช่วงนี้จะมีโอกาสที่ได้ดิบได้ดีบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นผู้นำของคนอีกต่างหากหรืออาจจะมีคนยกย่อง ให้เกียรติคุณอยู่เสมอช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น จะทำอะไรก็จะเป็นจังหวะที่ดีท่านเคยคิดว่า จะทำอะไรให้ท่านตัดสินใจเริ่มทำได้เลยในช่วงนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น และจะมีความก้าวหน้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าจะดีจะเป็นโอกาสที่ดีท่านจะขายดิบขายดีและจะมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนท่านอย่างมากมาย รวมทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ จะให้ความสนใจท่านและบางท่านนั้นอาจจะมีโอกาส ที่เรียกว่าได้ขยับขยายสาขาออกไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าการค้าขายของท่านนั้นเดินทางมาได้ถูกทางโอกาสท่านจะได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็ได้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาว ราศีเมถุนนั้นท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าท่านจะหมุนซ้ายก็เจอเงินหมุนขวาก็เจอทองก็นับว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ล้วนแต่มีเงินมีทองหมุนเวียน เข้ามาหาท่านหลายช่องทางรายรับของท่านนั้นจะเป็นที่เรียกว่ามีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีรายจ่ายติดตามมาเหมือนกันท่านจะมีรายรับแต่ก็จะต้องมีรายจ่ายเหมือนกับเป็นเงาตามตัวการจ่ายนั้นก็เกี่ยวกับในเรื่องของใช้ ของใช้ของสอยภายในบ้านในครัวเรือนอันไหนที่เรียกว่าเก่าหรือว่าอันไหนที่ชำรุ ผุพังอันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ถือว่าเราก็ต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้บางคนก็ซ่อมบ้านบางคนก็ซ่อมรถ บางคนก็เปลี่ยนโทรศัพท์หรือว่าโทรทัศน์พัดลม ตู้เย็นสิ่งไหนที่เรียกว่าไม่ดีในช่วงนี้ชาวราศี เมถุนนั้นก็จะเปลี่ยนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การเงินของท่านนั้น จะมีรายรับที่ดีเรียกว่าเป็นจุดเด่นอีกต่างหากคนทั่วไป เขาก็ มีความรู้สึกว่ายินดีกับเราในช่วงนี้เราจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาเราอยู่ตลอด ในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะประสบกับ สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ท่านเคย ตกทุกข์ได้ยากแต่ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะพบกับความสุขความเจริญก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ตงจงตั้งอกตั้งใจทำงานหรือว่าทำงานการงานอะไรของท่านที่ทำก็ขอให้ท่านมีความมนะบุกบันและทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในตัวของท่านในช่วงนี้จะเป็นจุดเด่นที่ดี คนคนที่เราคบหรือว่าคนที่เรา รักในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันสิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็คือในเรื่องของการเงิน อย่าไว้ใจคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา เขาอาจจะคอยเอารัดเอาเปรียบเราถ้าหากว่าเราทำอะไรถ้าเผลอไผลเขาอาจจะมาเชิญชวนหรือว่าอาจจะมาแกล้งเย้าหยอกบางทีบางครั้งเขาก็มาหลอกเรา อีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังอาจจะมีคนมาเชิญชวนให้ท่านไปเซ็นสัญญงสัญญาค้ำประกันสิ่งของต่างๆอันนี้ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีท่านอย่าไปหลงเชื่อ หรืออย่าไปหลงไว้ใจเขาถ้าหากว่า เราไปเซ็นอะไรเขาไว้ในช่วงต่อไปเราจะลำบากเราอาจจะต้องเสียใจอีกต่างหากในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของ คนที่มาคบมาจามาพูดมาจาอะไรกับเราอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ ถ้าหากว่าท่านหลบลี้ในเรื่องของการเงินการทองได้จะเป็นการดีถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมเราปัดเบี่ยงหรือว่าเราบอกว่าไม่มีให้เขาหลบไปก่อนหรือว่าเราไม่ให้ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นการดี ก็จะไม่มีไม่มีเรื่องมีราวอะไรกันในภายหลังในช่วงนี้ในช่วงนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ คนบางคนนั้นอาจจะเข้ามาตีสนิทหรือว่ามาหลอกลวงแบบที่เรียกว่าพวกมิจฉาชีพอันนี้ท่านระวังเขาไว้ บางทีบางครั้งจะมาพูดมาจาให้เราใจอ่อนก็ได้หรือว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะต้องเสียเงินก้อน ให้กับเขาเพราะว่าเราไปหลงเชื่อเขาในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้พยายามอย่าไปทำดีกับใครหรือว่าอย่าไปสนใจกับใครถ้าหากว่าเราทำดีในช่วงนี้จะไม่ดีมาตอบเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้การช่วยเหลือคนอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราช่วยเขาในช่วงนี้เขาอาจจะมองเราไปอีกแง่หนึ่งพอเขารอดจากปากเกี่ยวปากกา ไปแล้วเขาก็จะไม่สนใจเราบางทีเจอเจอเราเขาก็ไม่พูดไม่จาบางทีเขาก็หลบหน้าหลบตาเราเพราะฉะนั้นเราจะอยู่เฉยๆไปก่อนจะเป็นการดีในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าบางทีบางท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภด้วยการทำงานหรืออาจจะได้มีตำแหน่งเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านและ เจ้านายก็จะให้ความสนใจและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านอาจจะได้ดิบได้ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยค้ำจุนจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นดี เปรียบเสมือนว่าท่านมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของโชคลาภก็มาจากน้ำพักน้ำแรง หรือสิ่งที่ท่านรอคอยอยู่บางสิ่งบางอย่างนั้น ท่านคิดว่าไม่ได้ แต่ในช่วงนี้ก็กลับมาได้ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งในด้านของความรัก ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น ภายในช่วงของเดือนตุลาคมนั้น บางท่านที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ ก็จะมีคนหมายปองท่านอยู่หลายคน ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้หรือท่านลองเลือกดูก็ได้ เพราะว่ามีหลายคนที่เข้ามาพูดจาหรือว่ามาตีสนิทกับตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านดูกันให้ดี มิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเลือกคนผิดท่านก็จะคิดจนตัวตาย เหมือนกับคำโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า ปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลาย เพราะฉะนั้นให้ท่านดูหรือให้เลือกดูให้ดีเสียก่อน หรือดูใจกันไปนานๆ จะเป็นการดี ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านตรึกตรองมองให้ดีเสียก่อนการที่ท่านจะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ บางคนเขาก็มาเพื่อหาผลประโยชน์จากตัวเรา บางคนนั้นก็มาเพื่อหลอกเพื่อลวง เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ก็ควรจะไตร่ตรองหรือว่าเลือกดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่ง อาจจะมีมือที่สามเข้ามายุ่งยากมาวุ่นวายหรือมาทำให้ตัวเรานั้นเกิดเรื่องเกิดราวกันได้ในช่วงนี้เขาอาจจะมาพูดจา เรียกว่าไปทางไหนก็มีแต่คนพูดว่าไม่ดีมั่ง หรือว่าจะทำให้ตัวเรานั้นต้องหูเบาไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องหูหนักๆเข้าไว้ ในเรื่องของความรักของเรา มิฉะนั้นอาจจะมีการแตกแยกกันได้ คนที่มายุแยงตะแคงรั่วนั้นก็ให้ท่านระวังเขาอาจจะไม่ใช่อื่นไกลอาจจะคนที่เคยรู้จักกันหรือว่าเคยคบกันมาเมื่อครั้งก่อนนั้น เขาอาจจะมาทำให้เรานั้นต้องวุ่นวายครอบครัวต้องเดือดร้อน ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้ ให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองก็แล้วกัน ขอให้ท่านที่รับฟังของเรานี้ให้ท่านจงระมัดระวังกันไว้ให้ดี การที่เขาจะมาหลอกลวงเราในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านระวังก็จะไม่ค่อยมีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้เรารู้ทันเขาไว้จะเป็นการดี ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของเรานั้นจงมีความสุขความเจริญ ไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรก็ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี